พี่น้องจ๋าเบิ่งมันสิเถ่าไปเฮ้ยอยากรู้เนาะ <laughs> พี่ไหมค่ะเฮ้ยพี่น้องอุ้ยมีดอกหน่อยพร้อมเด้ค่ะ นี่นี่ นี่อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยพี่น้อง พี่น้องจ๋าฉันพอเฮ็ดพอ พี่น้องจ๋าฉันพออีกแล้วเห็นบ่นี่ อุ้ยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยพี่น้อง สองดอก มันสิเฒ่าไปเฮ้อปาดเบิ่งกันนะเนาะ นี่เดี๋ยวพี่น้องนี่ฉันปล่อยอีกแล้วเด้อล่ะเห็นไหม ฉันปล่อยแม่ดอกงามๆเลยแม่พี่อีกดอกหนึงพี่น้องว่า นี่แม่ เนี่ย เฮ้ยพี่น้องนี่อยู่ที่เห็ดเพาะหนังปลอมเด้อจ้าบ่เป็นเพาะฝ่ายเด้อ ไว้ มามาเอามา หอยคือได้นุ่ยเลยแท้นะ โอ้ยขันนุ่ยเลยจังสิกะ ต้องเข้าใจด้วยค่ะว่าข้างในอาจจะบ่ขาวจั่วนะคะเนาะ พี่น้องก็พ่อเรื่อยๆอยู่แหม่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่เป็นหมู่ปานใดแหม่พี่น้อง เห็นไหมโอ้ยเห็นบ่เนาะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้องดอกนึง มาอีกไข่หนึ่งอีกไข่หนึ่ง ทีแล้วค่ะพี่น้องมา โอ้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 บ่แม่นบ่แม่แม่นอีหลีพี่น้องผู้ตาย แม่นอีหลีแม่นอีหลีเนี่ยค่ะ นั่น อุ้ย พออยู่ดิอ่ะ ไหนนี่อีกบ่ นี่อีกบ่ ใส่ แล้วข่อยสิแนมเห็นบ่ล่ะพี่น้องผู้เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็ดตะปอนี่แหม่ โอ้ยบ่ปรับระดับเด้บ่หลายปานนั้นเด้ไก่ นี่ค่ะ ดอกเห็ดจ้า พี่น้องเบิ่งได้ค่ะ ที่สันกะวาน อันเป็นดอกไง นะคะเนื้อในสิบ่ขาวเด้อจ้าแต่ว่าก็คือว่ากินได้บ่ได้แก่หลายนะแม่ค่ะแม่นแต่ว่าถ้าเพิ่นโพจังซี่แล้วคือว่าเพิ่นโตเต็มที่ แม่นค่ะพี่น้อง เนื้ออีกอย่างหนึงก็ฝนตกใส่เพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง จ้ะก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ฝนตกใส่เพิ่น นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย มันบ่แก่หลายเฮาก็กินได้เด้อค่ะเด้อกินได้คือเก่าจ้ะเพราะว่าจังไดจังใดเห็นถึงเฮาเก็บอ่อนน่ะเฮาเอาไปไว้ เพิ่นก็อันดำคือเก่าเด้อค่ะพูดถึงน่ะ เห็นบ่ค่ะที่ผู้ใดเคยซื้อเห็ดเพาะกินข้ามปีนะคะเนาะนี่
นี่นี่
เห็นพี่เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวพี่กันที่ท้ายไปพี่น้องพี่กองนี้แล้วค่ะคุณน่ะ พี่มีอีกแล้วค่ะบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะ จ้ะ จ้ะเต็มเลยค่ะพี่ อีกอันหนึ่ง จ้ะ นี่ อุ้ยพี่น้องอุ้มเดียวแม่ค่ะ อุ้มเดียวแม่เห็ดเพาะหนังอีกต่างหากพี่น้องเพิ่ง เฮ้ยพี่น้อง ทุกคนเห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะนี่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เนี่ย ว้ายพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องปล่อยแล้ว อุ้ยแหงขูดแหงพอเด้อพี่น้องเด้อบ่ท่านแก่ซ้ำนะคะปาดเบิ้งแล้วค่ะพี่น้อง อัน เขาบอกว่ามาทายทั้งสี่พนะพี่น้องเป็นไง ค่ะ นี่ค่ะ น้อง อุ้ยเนี่ยค่ะ อุ้ย คุณอ่ะ อ้ายหลายแดดทั้งคนก็มีอีกเตี๋ย โอ้ยบ่ท่านได้ขูดอยู่ได้อนี่พี่น้อง บ่ท่านได้ขูดอยู่เด้ อัน ถ้าเห็นแล้วสิเฮาต้องขูดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ หาเพิ่นมีอีกเด้อค่ะ พี่น้องใส่ละดอกให้เท่านี่เด้ วิพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ อุ้ยเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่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 โอ้ยอย่าแกล้งมันถือกล้องฉัน นี่แม่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นน้ำข่อยบ่นี่ นี่แม่ เห็นน้ำข่อยบ่เจ้า โอ้ยเก็บเห็ดพอพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ้าเห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะหวาย นี่ค่ะมาอีกแล้วจ้ะเคลียร์ก่อนจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ เมื่อเราเจอแล้วนะคะเราก็ต้องหาเขี่ยดู เห็นไหมคะ หาเขี่ยดูเราก็เจอจ้า ทุกคนเห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะนี่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เนี่ย ว้ายพี่น้อง พี่น้องพอเห็นดินพวกนี้พวกนี้เขาเคลียร์ไปกับพ่อนะจ้ะพี่น้อง เว้ย นี่จ้ะพี่น้องปล่อยอีกแล้ว ดอกได้แก่เขาก็เอาเด้อค่ะเด้อ เขาก็เอาดอกหน่อยเนี่ย เนี่ยกูรูเพิ่นบอกว่าถ้ามีดินเขาเยาะขึ้นมาว่าสั่น มันจะคือเห็ดว่าสั่นว่า เราก็ต้องดูสั่นอืม แล้วอันไหนคะ อันนี้เขาบอกว่าอันนี้อาจจะมีค่ะนะลองดูนะค่ะนะ อันนี้อาจจะไม่มีนะคะ <laughs> สรุปก็คือได้สองหน่วย นี่ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีค่ะนะ อุ้ยดอกอ่อนๆเลยค่ะ หาแบบพี่น้องเคลียร์ อันนี้เคลียร์ของเรา นะต้องดูหน่อยนึงนะคะ โอ้เพิ่งกับมักอยู่แดดเนาะพี่น้องเนาะว่าไงนี่ค่ะ พี่น้องเบิ้ง ว้ายเนี่ย พี่ค่ะพี่น้องโอ้กำลังออกใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง เกิดใหม่ๆอ่อนๆค่ะ เฮ้ยพี่น้องเบิ้ง สามเม็ดสี่เม็ดนี่จ้าอันหนึ่งค่ะ นี่อันนี้ หาเบิ้งลูกค่ะมีอีกบอคุณสา นี่ค่ะ ใส่เจ้าพ่ออยู่มองไหนนี่ไงทุกคน นี่ค่ะ เอามาโฮมใส่หมูนะ นี่ค่ะ หมูเพิ่นอยู่ตรงนี้ พออีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ออกไม่ไหมเลยพี่น้อง อืม มันอยู่น้ำกันเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเราก็เลยเนี่ยอุ้ยพี่น้องเบิ้ง เนี่ย เห็นแล้วค่ะ เนี่ย พออีกแล้ว นี่จ้าดอกนี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่สามเม็ด พี่น้องเบิ้งหน่วยนี่ พี่ลำโคก <laughs> นี่ค่ะ พี่น้องมองไหนล่ะ เบื้ยงามค่ะงัวงามคูนี่ไงทุกคนทีเดียวพี่น้อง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  วาย พี่น้อง เนี่ย นี่บ่ นี่บ่จ้า นี่บ่จ้า ใช่ล่ะไม่ต้องมีบ่ นี่ไง โอ้ อืม อืม อืมบ่ นี่มันอยู่ตามซอกหินนะเพื่อนๆเออเป็นตะหมอมอยู่นะ อ่ะ นี่ปุ่มนี้ พี่น้อง อีหลีแหม เนี่ย อยู่ตามร่องหินแหม เทียบไปบ่ นี่บ่ หือ ตามร่องน้ำแหมเพื่อนๆ อุ้ยเนี่ยจริงๆด้วยดูดิ เนี่ย
นี่ก็มีเต็มเลยเนี่ย
อุ้ย เตียหัวอันนี้ก็บ่รู้ว่าแมนหรือบ่แมนเด้อค่ะแต่สิเคลียร์นั่นแมนอีดี บ่ มาแบบนี้พี่น้อง เคลียร์โอ้ยยังมากัดล่ะนี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยสองหน่วยสามหน่วยอุ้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 ยอยู่กี่เป็นพลาดเลยบาทนี่อืมบาทเนี่ย อืม แงงแบบที่นี่นี่ยังไงเนี่ย ฮะ อันนี้ก็แมงว่ะ <laughs> นี่บ่ได้ซ้ำนี่บ่ ได้สามเม็ดสี่เม็ดนี่บ่ ได้อะไรอีกเม็ดหนึ่งใจเมื่อกี้ อุ้ยโอเคอุ้ยคือเด็กเพื่อนๆอุ้ยมีจริงๆด้วย พี่น้องจ๋า พอจนได้เห็นบ่เนี่ย เบย ทุกคนจ๋า เขามาปั๊บดอนไม้ด้วยค่ะเจอเลยจ้ะพี่น้อง เบย พี่น้องสุขุสุขคนมาเด้อจ้า แกงเห็ดเผาะน้ำเอาเจาะพี่น้อง นี่แหละคนอื่นน้ำเอาเจาะคักแน่นะคะเนาะ มาค่ะมาค่ะกินแกงเห็ดเผาะหอนๆน้ำกันได้อจ้าเด้อ